เองได้กินนะบุ๊ก
นั่งลง
มันซักผู้เดียวบาปบาปอยู่
นั่งลง ขอแล้วขอเอาลงทุกคนหมากินข้าวโพดสาคูกินหยังนั่งดีๆดินั่งดีๆ สาคูขอกินข้าวโพด
อืม ขึ้นมาขึ้นมามัน
ไปกาไปงบ
ยัง
เอ้ยข้าวเดียวฉันมีมันห้องตรงนี้ แล้วมันสีแลนหนีอีกใส่
ไปเหี่ยวมันก็
ให้มันลุกแล้ววัด
นั่งดีๆลูกนั่งสวยๆนั่งสวยๆ เดี๋ยวกินไหม มากินข้าวโพดสาคูกินข้าวโพด กินหน่อยกินง่ายข้าวโพดข้าวโพดต้มย้ายเลยเนี่ย หวานหวาน นี่ยืนกิน นี่อืมทุกคนมากินข้าวโพดข้าวโพดต้มย้าย กินหน่อยกินใหญ่ แซ่บบ่สาคู อ่ะขออีกขออีก มีข้าวโพดต้ม อืม ขออีกขออีก นี่ข้าวโพดต้ม ไหนขอบุ้งเม็ดเลย นี่นะคนข้าวโพดต้ม ย้ายต้มให้สดๆดูสาคูกิน
ว่าถ้าซื้อเขาโคตรต้มนั่น
อืมต้องเปลี่ยนซื้อ อืมอืม เบิดแล้ว อร่อยไหมสาคู ไม่หวานคือไม่หวานแถววะ อืมอืม
อันนี้ก็ต้องใส่อ้อยต้มที่เขาเลย
อืม
เขาใส่อ้อยเลย สองต้นเดี๋ยวไปเอาพันมัน
บ่พ้นดอกอีสาคูกินเบิด
ไม่ค่ะมันกินนะ เอามาฆ่าต้นเลยเนี่ย
แม่นหิวหรือว่าจังไดนี่กินหน่อยกินใหญ่เลย ไปแล้ว กินต่อบ่ อืม นั่งพับเพียบกินได้ไหม ขอต้มย้ายแซ่บ
ข้าวโพดไม่ใช่ข้าวต้ม
คือข้าวโพดโพผิดข้าวโพดต้มทุกคน อืม อร่อยไหมสาคู
อร่อยมาก
อืมอืม เอ๋มาไซบีเรียสาคูกินข้าวโพดต้ม ข้าวโพดข้าวเหนียวต้มหวานอืม อืม
ไปขึ้นรถ
ขึ้นรถแล้ว
ป้าป่าไม่ขึ้นมันก็ไม่ขึ้นหรอก
เร็ว
มันจะสวยนี่แหละ
มามา ไปแล้วนะ ไปแล้วนะสาคู ไปแล้ว
เห็นเห็นลุงสูงเหียนมันจะ
ไปแล้วนะ ไปไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่าไม่ได้ไป
อืม เฮ้ยยังมาหลอกพี่ล่ะไม่ได้ไปดอก
ได้
มามา มาก่อน เนี่ยจะก้าวจะน้ำน้ำ
วางลองตบอีกข้างหนึ่งลองตบอีกข้างหนึ่งให้มันยกข้างขวา
เก่ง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  ข้างนี้ดิฮะ มา
โอ
นอนแล้ว
้
แป๊บหนึ่ง
อ้าว ข้างนี้เลย สองข้างอืม
แม่มันแข็งมันขาเลยเบิด รอให้บักนี่อีเปียอีมันหนวดไหนพื้นให้ก็ก็บ่ทันได้แล้วอยู่ เดี๋ยวทางลองดองมันมีหัวยัง
สาคูหมาขี้เกียจ นอนกิน
อีหยาบพ่อยี่เหลือมเลยนะ อีหยาบพ่อยี่เหลือมเลยนะทุกคน พ่อยี่เหลือมบอกว่าอีหยาบ ลุกเร็วลุก ลุกเร็ว ลุกลุกเอาอีกเปล่าเอาอีกเอาอีกมามา มาเร็วเร็วยกก่อน อืมยก ยกสองข้างยกสองข้างอืม อีหยาบ มีตำหยาบ เดี๋ยวรอมาเลย
อันนี้ก็บางหยาบมันก็อีหยาบ
อืม นี่มาเนี่ย นั่งนั่ง นั่งลงนั่งลงขอขอขอสองข้างอืม
ส่วนร่วมไปแล้วนะคะส่วนร่วมส่วนร่วม
นี่ส่วนรวมขอ นั่งลง นั่ง ขอขอบอกขอ
สวัสดี
บ่รู้จักซ้ำ
อืม หมามันไม่ได้เคยฝึกไง
หยังดมหาหยัง
นี่ตรงขี้ข้านนี่นะ
ฮะดมหาหยัง
นอนกินหรอก นอนกินแล้วไง
ตายปิ่งอยู่ไกล
นั่งดีๆนั่งสวยๆนั่งสวยๆนั่งนั่งสวยๆขอก่อนข้างเร็วขอขอข้างนี้ด้วย เออ สวัสดีก่อน เดี๋ยว นี่บอก นี่บอก สาคูหมดไป หมูหยองกินน้ำเลยสาคูสาคูหมดไป
ล้างมือล่ะล้างมือโมล้างมือมา